2618 0808 มาพูดคุยกันครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
คืนวันศุกร์ราคาทองคำไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในช่วงของเมื่อวานนี้มีความพยายามดีดกลับขึ้นมาเหมือนกันแต่ก็ไปไม่รอดนะฮะมีแรงตบกลับมาในช่วงวันสองวันนี้มองไงครับมีโอกาสที่ราคาทองคำนั้นจะกลับ rebound กลับมาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะจะเห็นได้ว่าอย่างเมื่อวานนี้เองนะคะก็มีการ rebound จากหลังจากที่ทางตลาดประเทศจีนก็เข้ามาเปิดทำการเป็นวันแรกนะคะหลังจากช่วงเทศกาลตรุษจีนนะจะเห็นได้ว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีแรงซื้อทองคำในตลาดเซี่ยงไฮ้เพิ่มขึ้นประมาณ 22 ตันนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางตลาดสหรัฐอเมริกาทาง
ครับ
COMEX ก็ปิดทำการนะคะเป็นวันประธานาธิบดีสหรัฐนะคะตรงนี้ก็เห็นได้ว่าราคาทองคำก็
ครับ
rebound แต่ว่าขึ้นไปสูงสุดที่ระดับประมาณ 1,618 เหรียญเท่านั้นนะคะแล้วก็มีการย่อตัวลงมาแต่สำหรับวันนี้นะคะโอกาสที่ทองคำจะมีการ rebound ต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ วันนี้ก็ถือว่าตลาดสหรัฐอเมริกาก็กลับมาเปิดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อยากจะให้ดูแนวต้านบริเวณ 1,618 เหรียญแล้วก็ที่ระดับ 1,625 เหรียญก่อนนะคะว่าราคาทองคำจะสามารถผ่านแนวต้านแรกที่ระดับ 1,618 เหรียญได้ไหมนะแต่ว่าโอกาสที่จะ
ครับ
rebound ภาพรวมทั้งสัปดาห์นะคะก็ยังมีอยู่หลังจากที่ถือได้ว่ามีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะแต่ว่าก็ยังให้จุดด้านบนที่ระดับ 1,630 เหรียญแล้วก็ 1,640 เหรียญนะคะว่าโอกาสที่จะผ่านตรงนี้ก็ยังค่อนข้างยากนะคะแล้วก็ให้ดูแนวต้านบริเวณนี้ว่าถ้าเกิดราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,630 หรือว่า 1,640 ไปได้นะคะ
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงอีกครั้งนะคะแล้วก็อาจจะหลุดแนวรับเดิมนะคะเพราะว่าอย่างจุดโลเดิมที่ทำไว้ก็ที่ระดับ 1,597 เหรียญในสัปดาห์ที่แล้วนะคะในวันศุกร์ที่ปรับตัวลงมาแรงนะคะแล้วก็สามารถดีดกลับเข้ามายืนเหนือบริเวณ 1,600 เหรียญได้อีกครั้งแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าภาพรวมนะคะทองคำจริงๆแล้วหลังจากที่หลุดบริเวณ 1,660 เหรียญในสัปดาห์ที่แล้วลงมานะคะแล้วก็ถือว่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันลงมาก็ทำให้ภาพรวมราคาทองคำเลือกทิศทางเป็นขาลงนะคะแล้วก็ถือว่ามีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องถึงแม้จะมีการ rebound ขึ้นมาบ้างนะคะเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้เราก็ยังให้แนวรับของราคาทองคำที่ระดับ 1,606 เหรียญแล้วก็ที่ระดับ 1,597 เหรียญนะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำหลุดแนว low เดิม 1,597 เหรียญลงไปนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปแรงนะคะแล้วก็มีโอกาสจะปรับตัวลงไปถึง 1,580 1,570 ในสัปดาห์นี้ได้ค่ะแต่ว่า
ครับ
สำหรับนักลงทุนนะคะถ้าเกิดว่าเปิด short position นะคะก็อยากจะให้ดูจุดอย่างจุด stop loss ของ Short position ก็อยู่ที่ระดับ 1,630 1,640 อย่างที่บอกนะแต่ว่าสำหรับนักลงทุนที่จะเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นนะคะแล้วก็ เข้ามาเปิด long position นะคะก็อาจจะดูว่าโอกาสที่จะ rebound มีแต่ก็ยัง ให้ดูบริเวณแนวต้านอย่างของวันที่บอกไว้ 1,618 1,625 จะทำแรงมาก่อนค่ะ
อืมครับผม ขออนุญาตถามความเห็นนิดนึงครับหลังจากที่วันสองวันนี้ดูเหมือนว่าคุณจอร์จโซรอสเนี่ยจะมีการเปิดเผยว่าเขามีการขายทองคำออกมาค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงของไตรมาสที่4ของปีที่แล้วเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้างครับคือเขามองว่าราคาทองคำมันมีเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องขายออกมามากขนาดนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะจริงๆแล้วจะเห็นได้ว่าราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เคลื่อนไหวในลักษณะค่อนข้างซบเซาแล้วก็ไซด์เวย์นะคะก็ผลตอบแทนของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นถ้าเทียบกับตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆอย่างเช่นตลาดหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่างทางจอร์จ
อืม
โซรอสเองนะตรงนี้ก็ได้ลดสัดส่วนการลงทุนในกองทุน ETF ในช่วงไตรมาสสุดท้ายปีที่แล้วนะก็วิเคราะห์ว่าอาจจะเริ่มหันไปสนใจลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่านี้นะแล้วจังหวะที่ถ้าเกิดราคาทองคำกลับมามีผลงานที่โดดเด่นนะก็ค่อยเข้ามาลงทุนอีกครั้งแต่ว่าถ้ามาดูในแง่
อืม อ่า
อื่นนะคะก็ยังถือสัดส่วนการลงทุนทองคำในสัดส่วนที่เท่าเดิมค่ะ
ครับ ครับครับได้ครับเอาละวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ